โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ
ดวงตำราจีน ตามปีนักกษัตริย์ ประจำเดือนห้าจีน ปีมะเส็ง ทำนายตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน ถึงวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีเถาะ ดวงชะตาของคุณเดือนนี้ มีดาวร้ายโคจรเข้าเพ่งเล็งรังควานทำให้ชะตาร่วงหล่นลงจากแนวปกติ หน้าที่การงานและธุรกิจการค้า จึงรุมเร้าด้วยปัญหาและอุปสรรคทั้งเก่าใหม่ ดังนั้น สิ่งที่คุณพึงกระทำในเดือนนี้ คือการพูดแต่น้อย และทำงานให้มาก และพยายามระมัดระวังตัว หลีกเลี่ยงการมีปัญหากับผู้คนรอบข้าง เพราะมีเกณฑ์จะถูกคนอิจฉาริษยา ใส่ร้าย และหาทางเล่นงานกลั่นแกล้ง อีกทั้งอิทธิพลของดาวร้าย จะส่งผลทำให้ระยะนี้คุณจะมีอารมณ์ที่รุนแรง มักจะหงุดหงิดง่าย ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้มีเรื่องมีราว จากเรื่องเล็กบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้น คุณพึงต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง การทำกิจกรรมใดๆ ควรทำใจให้เย็น ความผลีผลาม มีแต่จะนำภัยที่ใหญ่ขึ้นมาให้ดวงการเงินเดือนนี้ไม่ดี เพราะจะมีแต่เรื่องที่ฉุดให้เงินไหลออกจากกระเป๋าเรื่องบัญชีก็ต้องดูแลใกล้ชิด เพื่อป้องกันการทุจริต รวมถึงทรัพย์สินข้าวของมีค่า ควรเก็บให้มิดชิด ระวังภัยจากมิจฉาชีพ ทั้งไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชคทางลาภลอย ห้ามลงทุนในธุรกิจการค้าที่ผิดศีลธรรมและกฎหมาย เพราะมีโอกาสถูกเล่นงานเรื่องคดีความด้านการงานตกที่นั่งมรสุม ควรระวังการติดต่องานรวมถึงการดำเนินการทางนิติกรรมสัญญาต่างๆ ต้องรอบคอบกับเรื่องปลีกย่อย ระวังจะถูกหลอกถูกเอาเปรียบ ดวงครอบครัวขาดความสงบสุข มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาด้านสุขภาพ และความปลอดภัยของคนในบ้าน ทำให้คุณนั่งไม่ติด ด้านความรัก จะพบเรื่องขัดใจ มีปากเสียงกันเพราะมือที่สาม อย่างไรก็ดีช่วงนี้คุณก็ไม่ควรหนีเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะจะยิ่งเหมือนเอาน้ำมันไปราดในกองไฟ ให้เรื่องขยายใหญ่ขึ้น ด้านสุขภาพร่างกายระยะนี้ ให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้คุณได้รับบาดเจ็บเลือดตกยางออก ด้านญาติมิตร ร่วมงาน และการลงทุน เดือนนี้ไม่ดี ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สาม วันที่เจ็ด วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบห้า วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบสาม และวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่เก้า และวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันให้โทษ ได้แก่ วันที่สี่ วันที่หก วันที่สิบหก วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปด และวันที่สามสิบมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีมะโรง เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดปีมะโรงเดือนนี้ พบแนวเสริมพลัง ถนนชีวิตของคุณจึงทะยานขึ้น การงานจะมีความก้าวหน้า ธุรกิจการค้าจะเจริญรุ่งเรือง ยังนับเป็นจังหวะและโอกาสที่ดี ของการขยายกิจการ เพิ่มการลงทุน หรือเร่งสร้างผลงานให้ปรากฏ สิ่งสำคัญที่คุณควรทำในโอกาสนี้ คือหาข้อมูลเชิงลึกในการงาน หรือธุรกิจที่ดูแลอยู่ รวมถึงต้องหมั่นออกไปสำรวจตลาด สังเกตความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ต้องรู้จักพัฒนาปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อความเท่าทันงาน เข้าใจตลาด และหากมีเวลา คุณควรศึกษาทิศทางตลาดการค้าและการลงทุนใหม่ๆ ทั้งควรรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ให้รู้ว่าเวลาใดควรถือ เวลาใดควรปล่อยโชคลาภการเงินเดือนนี้สดใส รายรับทั้งทางตรง และโชคทางลาภลอย มีเข้าอย่างต่อเนื่อง การงานยังมีแรงเกื้อหนุนผลักดันไม่ตก ทั้งเจ้านายช่วยส่งเสริม ลูกน้องก็ช่วยสนับสนุน ตีเหล็กเมื่อไฟร้อน ก็มีโอกาสจะเลื่อนตำแหน่ง หรือขยายโอกาสทางธุรกิจได้สำหรับครอบครัว ยังมีเรื่องน่ายินดี จะมีเกณฑ์ย้ายเข้าเคหสถานที่อยู่ที่ทำงานใหม่ และมีฤกษ์การงานมงคลปรากฏอยู่ ด้านความรักหวานซึ้ง และเป็นเวลาผลิดอกออกผลของต้นรัก อีกทั้งช่วงนี้ยังมีฤกษ์ดีสำหรับมั่นหมาย แต่งงาน หรือออกเรือน ด้านสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส แต่สำหรับญาติมิตร ช่วงนี้ไม่อาจเล่าจนหมดเปลือก เพราะอาจมีผลร้ายเจ็บปวดตอบกลับมา การเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้นร่วมทุน รวมถึงการลงทุนต่างๆ เดือนนี้ไฟเขียว ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่เก้า และวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันให้โทษ ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สาม วันที่สิบสาม วันที่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีมะเส็ง ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเส็งเดือนนี้ เคลื่อนมาพบแนวให้โทษ จะส่งผลเรื่องความไม่ราบรื่น การงานจะปรากฏอุปสรรค จิตใจจะไม่สดชื่น ในสายงานจะพบการไม่ให้ความร่วมมือ ดังนั้น หากพบเหตุการณ์อะไร คุณควรแก้ไขด้วยความประนีประนอม อย่าเพิ่งแสดงอารมณ์กับคนรอบข้าง โดยการพูดไม่ยั้งคิด ความใจเย็น มีมิตรใจที่ดี และใช้กิริยาวาจาสุภาพในการติดต่อกับผู้อื่น จะช่วยให้มีผลดีสนองตอบกลับมาเช่นกัน การเงินช่วงนี้ ตกที่นั่งเสียทรัพย์ คุณไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชคเก็งกำไร และห้ามโลภในลาภที่มิใช่ของตน ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือออกหน้ารับรองค้ำประกัน ห้ามทำธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะพลาดพลั้ง คือคุกตารางที่รออยู่ ส่วนการงานพบความวุ่นวาย คุณจึงควรจะทำให้มาก พูดให้น้อย ระวังความขัดแย้งในหน่วยงาน ระวังการตกงาน เรื่องครอบครัวช่วงนี้ขาดความสงบสุข คุณต้องระวังความขัดแย้ง จากคำพูดที่ไม่ทันคิด จะกระทบคนใกล้ชิด และควรระวังลูกน้องบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ นอกจากนี้ ต้องระวังอุบัติเหตุในบ้าน ภัยจากการใช้เครื่องมือ ที่อาจจะส่งผลให้บาดเจ็บเลือดตกยางออก ช่วงนี้เป็นอีกช่วงที่ต้องระวังจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ สำหรับความรักจะปรากฏมือที่สามเข้าแทรกทำให้เกิดปากเสียงเพราะความเข้าใจผิดไม่ควรเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ที่มีขายบริการ ด้านสุขภาพไม่สู้ดีระวังโรคตับโรคความดันโรคอาหารเป็นพิษและระวังจะประสบภัยจากการเดินทาง ส่วนญาติมิตรเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีต้องระวังการลอบนินทาให้ร้ายหรือแทงข้างหลัง ส่วนการลงทุนต่างๆระยะนี้ควรงดเว้น ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะเส็งในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่เก้า วันที่สิบสาม วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่แปด และวันที่ยี่สิบมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันให้โทษได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด